เป้าหมายที่ชัดเจนสำคัญมากสำหรับการปั้นหุ่นนะครับ เพราะหลายคนนะครับพอไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในหัวนะ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาเดินทางผิดๆถูกๆไปแบบสเปะสปะ หรือทำตามอารมณ์อยากจะทำก็ทำอยากจะเลิกก็เลิก แล้วก็ท้อแท้เบื่อง่ายหน่ายเร็วไปก่อนอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น เราบอกว่าเราอยากจะมีรูปร่างแบบไหนล่ะอย่างตอนที่ผมปั้นหุ่นกับโค้ชเนี่ยผมก็ไปด้วยเป้าหมายนะครับว่าผมอยากมีรูปร่างแบบดาราเกาหลีท่านนี้ครับทุกอย่างพอชัดเจนออกมาอย่างเงี้ยครับเราจะรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างอ่ะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับเราจะไปที่ไหนสักที่อย่างเงี้ยครับสมมติเราบอกว่าเราอยากขึ้นเหนือ อยากขึ้นเหนือแล้วอยากไปไหนอ่ะ อยากไปเชียงใหม่ เชียงรายแม่ฮ่องสอนหรือแพร่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันไม่ชัดเจนมันก็จะไปไม่ถูก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการระบุไปเลยว่าใช่เราอยากไปเชียงใหม่นี่แหละแล้วถ้าชัดเจนกว่านี้อีกเราอยากไปดอยสุเทพเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปักธงลงไปอย่างเงี้ยครับเราจะเจอทาง จี พี เอส และเข็มทิศจะนำทางเราไปในทางที่ถูกที่ควร และไปในทางที่เร็วที่สุดด้วย การปั้นหุ่นก็เหมือนกันพอบางคนบอกว่าอยากผอมลงแล้วแบบไหนอ่ะอยากล่ำขึ้นแล้วเอาแบบไหนอ่ะอยาก fit firm อยากดูดีมีซิกแพคแล้วเอาแบบไหนล่ะเนี่ยพอเป้าหมายมันไม่ชัดเจนมันก็ทำแบบผิดๆถูกๆแต่ถ้าเราชัดเจนว่าเอ้ยเราอยากมีรูปร่างแบบดารานายแบบนางแบบคนเนี้ยไอดอลคนเนี้ยคือถ้าทุกอย่างมันชัดเจนเราจะรู้เลยว่าเราต้องคุมอาหารยังไงเราต้องออกกำลังกายยังไงเราต้องดูแลตัวเองแบบไหนแล้วเราต้องใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่เราถึงจะพิชิตเป้าหมายได้อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งนี้รับรองเลยครับว่ามันจะนำทางเราไปในทางที่ใช่และที่ถูกที่ควรแน่นอนลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ